ใครที่ทุจริตคอร์รัปชันไม่คบ วันนี้ภาคประชาชนเองต้องตื่นขึ้น การทุจริตคอร์รัปชันมีการปราบปรามได้ผล เอาจริงเอาจัง
ค่ะก็สืบเนื่องจากที่สำนักวิจัยและบริการทางวิชาการด้านการป้องกันและปราบปรามการทุจริตเนี่ยเราได้รับมอบหมายจากที่ประชุมศูนย์ Command Center ค่ะของสำนักงานปปช.ให้เป็นผู้วิเคราะห์สถานการณ์การทุจริตของประเทศไทยนะคะโดยที่เรานำกรอบแนวคิดเนี่ยมาจากมหาวิทยาลัย MIT ของประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะซึ่งมาตรวัดทั้งหมดเนี่ยมี4ตัวมาตรวัดค่ะที่เรานำมาใช้ประกอบการวิเคราะห์ในครั้งนี้ค่ะค่ะสำหรับมาตรวัดแรกนะคะเราเลือกใช้มาตรวัดการรับรู้การทุจริตคราวนี้ในส่วนของข้อมูลเรานำมาจากไหน เรานำข้อมูลของผลประเมินการรับรู้การทุจริตนะคะ หรือว่าค่า CPI มาใช้ในการวิเคราะห์สถานการณ์การทุจริตในครั้งนี้ค่ะ
ครับถ้าเราจะวิเคราะห์สถานการณ์การทุจริตเราก็ต้องมีมาตรวัดนะครับเราก็ต้องพิจารณาว่าอะไรเป็นตัวชี้วัดว่าสถานการณ์ในการทุจริตประเทศไทยมีแนวโน้มที่สูงขึ้นหรือลดลงอย่างไร วันนี้ปัจจุบันเนี่ยถ้ามันมีเครื่องมือชี้วัดที่ทางทั่วโลกเขาเชื่อถือกัน ก็มีอยู่ตัวหนึ่งก็คือ CPI Corruption Perception Index นะครับเขาก็วัดประเทศต่างๆประมาณ 180 ประเทศ เกี่ยวกับเรื่องภาพรวมหรือสถานการณ์การทุจริตในแต่ละประเทศ
สำหรับมาตรวัดตัวที่2นะคะ เป็นมาตรวัดที่ใช้หลักฐานเชิงประจักษ์ คราวนี้หลักฐานเชิงประจักษ์เนี่ยเราก็ใช้ข้อมูลที่เรามีค่ะ ก็คือข้อมูลสถิติเรื่องกล่าวหาร้องเรียนของสำนักงานปปช.นะคะ แล้วก็ข้อมูลผลการประเมินความเชื่อมั่นของผู้มีส่วนได้เสียต่อการดำเนินงานของสำนักงานปปช.มาประกอบการวิเคราะห์ในครั้งนี้ค่ะ
วันนี้ปปช.เองนะครับซึ่งเป็นหน่วยรวมข้อมูล Data เกี่ยวเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันของทั้งประเทศไทยเนี่ยเราก็วัดจากสถิติข้อมูลในเรื่องที่รับเข้ามาว่ามันมีเรื่องกล่าวหาร้องเรียนเพิ่มขึ้นมามากไหมในแต่ละปีนะครับก็ปรากฏว่าตัวเลขเรื่องกล่าวหาเนี่ยก็ยังไม่สามารถชี้วัดได้เป็น 100% นะครับเพราะคำกล่าวหาเนี่ยมันมีหลายปัจจัยที่อาจจะส่งผลบวกหรือส่งผลลบเช่นกรณีที่มีการดำเนินคดีการทุจริตเฉียบขาดประชาชนมีความเชื่อมั่นมีความไว้วางใจก็จะมีเรื่องร้องเรียนเข้ามาแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าในปีที่ผ่านมามีการทุจริตเพิ่มมากขึ้นแต่อย่างใดนะครับเพียงแต่เราก็นำข้อมูลเนี่ยมาประกอบเพื่อวิเคราะห์สถานการณ์ว่าแล้วหน่วยงานไหนล่ะที่มันมีการทุจริตคอร์รัปชันมากนะครับ
สำหรับมาตรวัดตัวที่3ค่ะ เราวิเคราะห์การเปลี่ยนแปลงของค่าดัชนีต่างๆที่เปลี่ยนแปลงไปในระยะเวลาที่กำหนดไว้ แล้วก็สำหรับมาตรวัดตัวสุดท้ายค่ะ มาตรวัดที่4ค่ะ เราใช้มาตรวัดที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติงานในด้านการป้องกันและปราบปรามการทุจริตที่เปลี่ยนแปลงไปค่ะ
นอกจากนั้นแล้วเราก็จะมีการวัดความเชื่อมั่นของประชาชนนะต่อภาพลักษณ์ของหน่วยงานอย่างเช่นปปช.เนี่ยนะครับประชาชนมีความเชื่อมั่นไหมถ้ามีความเชื่อมั่นมากก็แสดงมีมุมมองที่สะท้อนกลับไปว่าการทุจริตคอร์รัปชันมีการปราบปรามได้ผลเอาจริงเอาจังนะครับอันนี้ก็จะเป็นมุมมองหนึ่งที่เรานำมาวิเคราะห์ได้นอกจากนั้นเราก็จะมีอีกตัวชี้วัดหนึ่งครับคือ ITA นะครับ ITA เนี่ยตอนนี้คณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบให้หน่วยงานภาครัฐประมาณ 8,300 กว่าแห่ง นะครับ ครอบคลุมหน่วยงานรัฐทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นภาคราชการรัฐวิสาหกิจหน่วยงานของรัฐประเภทต่างๆรวมทั้งท้องถิ่นเนี่ยนะเข้ามาร่วมในการประเมิน ITA นี้เราตั้งเป้าไว้ว่าค่าคะแนนเนี่ยนะครับมันจะต้องได้ 85 ขึ้นไปนะครับปัจจุบันเนี่ยถ้าวัดจากปี 64 เนี่ยมีหน่วยงานภาครัฐที่ผ่าน 85 คะแนนเนี่ยนะครับสูงขึ้นว่าแบบปีที่แล้ว นี่ต้องบอกว่าหน่วยงานที่เป็นองค์กรปปช.เนี่ยนะครับซึ่งเป็นองค์กรอาจจะไม่ได้อยู่ฝ่ายบริหารเป็นองค์กรที่จัดตั้งตามรัฐธรรมนูญเนี่ยมีหน้าที่ในการปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันนะครับแต่องค์กรเดียวเนี่ยไม่สามารถที่ปราบปรามทุจริตคอร์รัปชันได้ทั้งประเทศนะครับแต่สิ่งสำคัญที่สุดคือการสร้างการมีส่วนร่วมของประชาชนผู้ใดพบเห็นเหตุการณ์ผู้ใดรู้ว่ามันมีการทุจริตในเรื่องอะไรมีพยานหลักฐานในเรื่องอะไรต้องเข้ามาร่วมในการชี้ช่องเบาะแสเข้ามาร่วมกันเป็นพยานให้นะครับผมก็เรียนว่าถ้าประชาชนตื่นตัวไม่เอานะครับไม่เอาก็คือไม่ไปสนใจเกี่ยวเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ย นะครับใครที่ทุจริตคอร์รัปชันไม่คบ นะครับไม่ต้องไปยกมือกราบไหว้นะครับแล้วก็ต้องไม่ทนกับเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันด้วยถ้าไม่ทนแล้วท่านก็ต้องไม่เฉยอยู่นิ่งต้องออกมาเพื่อจะร่วมกันขับไล่การทุจริตคอร์รัปชันในประเทศไทยให้สูญหายไปนะครับ วันนี้ปปช.เองนะครับก็มีนโยบายเกี่ยวเรื่องการสร้างภาคีเครือข่ายเช่นกลุ่มสตรองนะครับวันนี้เรามีการจัดตั้งศูนย์ CDC เพื่อเฝ้าระวังในประเด็นเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันถ้ารู้ว่ามันมีเหตุการณ์ที่อาจจะมีการทุจริตหรือมีการทุจริตเกิดขึ้นแล้วเนี่ยปปช.จะรีบลงไปในบริการนะครับวันนี้เราก็มีหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาส่งลงไปแล้วนะครับเราไม่ใช่เอาเฉพาะประชาชนเรามุ่งเน้นไปที่เด็กเยาวชนเราต้องสร้างพฤติกรรมของเด็กและเยาวชนตั้งแต่เล็กๆเนี่ยนะครับให้เรียนรู้ให้มีจิตสำนึกที่จะรักประเทศเกลียดการทุจริตคอร์รัปชันนะครับและเราก็ยังมีหลักสูตรที่เราร่วมกับทางกรมการศาสนาและก็มหาเถรสมาคมนะครับจัดทำหลักสูตรการเทศนะครับนำลงไปเผยแผ่โดยมีพระประมาณ10,000 กว่ารูปเนี่ยนะครับทั่วประเทศไทยเลยจะนำหลักปฏิบัติที่สอดแทรกประเด็นเกี่ยวเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยลงไปเผยแผ่เพื่อให้ประชาชนได้มีความรู้แล้วก็ตระหนักถึงพิษภัยการทุจริตคอร์รัปชันด้วยครับ